มาแล้วค่ะน้องๆค่ะ รีบรีบด่วนด่วน
Vid en fart på runt niohundrafemtio kilometer i timmen träffar planet byggnaden mellan sjuttiosjunde och åttiofemte våningen.
พี่รีบจังเลยเพิ่งเพิ่งเลิกงานมาค่ะน้องๆ เดินทางไกล วันนี้ก็เลยมาช้าหน่อยจะเขียนบนรถก็ยังไงอยู่เนาะ ที่ทำงานก็ไม่ได้
Ingen ombord överlever kollisionen.
เพราะว่าเพื่อนร่วมงานเยอะ
Ett okänt antal trupper flera hundra
<laughs> จะไป นั่ง <laughs> จะไปนั่ง เขียนให้เขาเห็นมันก็
dödas omedelbart inne i byggnaden.
น่าเกลียดเนาะ โอ้ยตายตายตาย
Spillror från plan,
เอ อ เอาอย่างนี้แล้วกันมาถึงบ้านก็รีบทำรีบทำ
bland annat en av motorerna, föll ner sex kvarter från platsen.
ข้าวเครื่องก็ไม่ต้องกินแล้ววันนี้ นะ อู้แต่พี่ลองท้องไว้แล้วล่ะ กินมะม่วง มะม่วงสุกกับข้าวเหนียวมะม่วงอะเนาะก็อิ่มแป้หนึ่งแล้วล่ะ อืม เนาะ นี่ค่ะน้องๆค่ะ เนี่ย เดิมๆพี่ล่าทุกวันล่าทุกวันเนี่ย แต่เขาก็มานะ ล่าเนี่ยห้าเนี่ยค่ะ ล่าห้าค่ะ ห้าวันนี้จะมาไหมล่าทุกวันไม่มา เนาะ ดูซิว่าวันนี้เขาจะมาให้ไหม อ่า ล่าทั้งสองหุ้นเลยนะไอ้ทั้งสองน้อยสองสองดาวเลยนะ แต่เนี่ย อันนี้ก็เด่นเนี่ย เด่นกว่าเขาด้วย พี่ว่ามาทุกวัน อันนั้นทุกวันมันจะมาได้เหรอทุกวันทุกวันศูนย์สามมานี่ นี่ก็ตัวเดิมนี่ก็ตัวเดิมนี่เหมือนกันเลยนะคะน้องๆ เพียงแต่นี่สี่กับสองแค่นั้นเอง อ่ะสองจะมาฝั่งไหนก็ลองดูนะ พี่ไม่อยากจะไอ้นี่ลงให้สองเพราะว่าเขาก็เด่นน้อยกว่าไอ้นี่เนาะ อยากลงให้เหมือนกันแต่ว่านี่สาธุงั้นก็ขอให้มาศูนย์ทั้งสองดาวเลยเนาะ อันนี้ใครชอบอันนี้ก็เล่นอันนี้นะคะน้องๆค่ะ มีสองจุดให้ให้วิ่งรูดนะ เพราะว่าอันนี้มันเด่นไง เด่นศูนย์สามพี่ว่ามันตัวเดิม พี่ก็เลยให้ตัวตัวนี้ เด่นลองหน่อยเนี่ย สี่ห้าเนาะ เด่นลองหน่อย ดูซิว่าอันไหนจะเข้าห้านี้พี่ตามมาทุกวันเลยนะ ก็ยังไม่เข้าเนาะวันนี้ขอให้มาทั้งทั้งดาวปกติดาววีของเราเนาะ นะ ก็ลองดูนะคะน้องๆเผื่อมาเนาะห้าเนาะ ส่วนสามรัฐนะคะ พี่ให้ชุดนี้ไปเลย ชุดนี้หรือชุดนี้ก็ได้แต่ว่าพี่ก็ให้สี่ไปเนาะใช่ไหม พี่ให้อะไรไปไม่รู้ก็ลืมเลยเนี่ย ตัวเองจะเล่นก็ยังไม่ไม่ทันจะทันปะเนี่ย ลืมเลย ตายตาย ถ้าเด่นอย่างนี้ พี่ว่าอะ พี่ให้ศูนย์ศูนย์สามห้าแล้วกันนะศูนย์สามห้านะ หรือว่าเราก็สับเล่นอย่างนี้ก็ได้เนี่ยนี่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 เอาตัวเด่น เอาตัวเด่นไปไอ้นั่นกันนี่เนาะ ตัวเด่นไปวินกันดีกว่าเนาะ ศูนย์สามสี่ห้าเนาะสี่ตัวเองน้องๆ แต่เก้านี่ก็ตัวเดียวเองนะ <laughs> อุ้ยแต่เก้ากับสองเนาะสองก็นั่นเนาะ ก็แล้วแต่น้องๆเลือกเล่นอย่างนี้ เพราะว่าอันนี้ก็สองอันนี้สี่นะคะ เลือกชุดเด่นเล่นกันแล้วกันนะคะน้องๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะเจอกันค่ะน้องๆ อ่ะลุ้นไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ